สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุชิตับ Channel วันนี้อุชิตับ Channel จะนำเหรียญหลวงพ่อคูณครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อคูณครับ เป็นรุ่นแรกๆที่หลวงพ่อคูณสร้างขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้องประวัติความเป็นมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกับอุชิตับนะครับ พระสมเด็จ เข่าบ่วงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับ จังหวัดนครราชสีมา รุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งสอง ครับ ก็ชุด นี้เป็นของวัดแจ้งนอกครับ หลวงปู่นาควัดระฆังกทมสร้างให้วัดแจ้งนอกครับ หลวงพ่อคูณร่วมปลุกเสกในปี สองห้าหนึ่งสอง และสร้างเหรียญรุ่นแรกในปีนี้ขึ้นด้วยครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นแรกวัดแจ้งนอกนั่นเองครับ ในปี สองห้าหนึ่งสอง ครับ ก็จะมีชุดนั้นก็จะมีหลวงปู่โต๊ะเป็นท่านประธานครับ แล้วก็พระอาจารย์ที่มาร่วมพิธีมีหลวงปู่นิน หลวงพ่ออุตมะ หลวงพ่อคง หลวงปู่ทิน หลวงพ่อคูณ ส่วนรายได้ก็จะนำเงินไปสร้างอุโบสถนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณเจ้าของเหรียญนี้ด้วยครับ อันนี้ไม่ใช่เหรียญของผมเองครับ เป็นของคุณพี่คุณหนึ่งครับ ก็คือก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ก็คุณ จาก เฟซบุ๊ก นะครับ คุณสวรสพนม เหรียญองค์นี้คุณสวรสพนมพุทธคุณได้ส่งพระรับรองออกบัตรกับสถาบันการันตีพระ แล้วก็กับ อาจารย์ตีเล่าท่าพระจันทร์เรียบร้อยแล้วครับ ก็ท่านใดสนใจลองติดต่อ ทางข้อความคุณสวรส พนมพุทธคุณได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพระเก๊ครับ มีทั้งแบบเก๊แบบรุ่นเก่าแล้วก็เก๊แบบรุ่นใหม่ครับนี่ครับ ก็ต้องขอบคุณคุณสวรสเป็นอย่างยิ่งด้วยครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆ ให้พวกเราได้ศึกษาพระ กันนะครับ